แล้วก็ตอนนี้กำลังสร้างเรือนหอให้เสร็จให้เร็ว แต่เรือนหอก็จะเป็นเรือนหอร้าง เพราะอะไรรู้ไหม อืมผู้ชายก็มีมีเมียอยู่ หลงมักเมียเขาบ่แม่นเด้อบ่แม่นบ่แม่นนี่เด้หลงมักผัวเขา
ยายสมควรมาฟังนะคะตาชาญมาฟัง ในคลิปต่อไปของไอ้ไหลเนี่ยมันบอกว่าพ่อแม่มันเนี่ยสั่งสอนเอาไว้ว่าจะด่ากันอะไรยังไงเนี่ยด่ากันไปเลยลูกแต่อย่าฟ้องกันนะอันนี้เป็นคำสั่งสอนของพ่อแม่ที่เหี้ยมาก ไม่ใช่พ่อแม่เหี้ยนะคะแต่คำสั่งสอนที่ออกมามันบอกวิสัยทัศน์ มันไม่ใช่เรื่องดีมันเป็นเรื่องเหี้ย แทนที่จะห้ามปรามลูกนี่กลับยุยงส่งเสริมให้ลูกด่ากันไปเลยลูกแต่ห้ามฟ้องเพราะฉะนั้นไอ้คนปากเหี้ยอย่างไอ้ไหลเห็นไหมคะยายสมควรมีความสุขไหมได้ยินลูกชายคนเดียวด่าลูกสาวแต่ละคนว่าร่านเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่เชื้อร่านของลูกสาวมันมาจากใครยายสมควรคิดดูดีๆว่าลึกๆแล้วต้นตอไอ้ไหลด่าใครกันแน่ มันต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ตาชาญกับยายสมควรจะนั่งทนให้ลูกชายคนนี้ด่าลูกสาวของตัวเองทุกคนทุกคนแบบนั้นเหรอคะ โดยที่ไม่สนใจอะไรเออ มันด่าพี่แล้วก็ดีเหมือนกันมันก็เอาเงินมาเติมเน็ตให้กูกูก็ได้ฟังหมอลำเป้ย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 ไปกูก็ยักตูดลำหมอลำไปเจิบเจิบเชิบไปเนี่ย คิดแค่นั้นเหรอคะ เออมันด่าก็ดีนะมันได้เงินนะเออเอาล้านอีกลูกล้านอีกด่าอีกเดี๋ยวอีตายก็ล้านด้วยนะอีฝนเดี๋ยวมาล้านด้วยละกันมาช่วยกันล้านลูกสาวของตระกูลนี้มาช่วยกันล้านแล้วลูกชายจะได้เงินแล้วแม่ก็จะได้ฟังหมอลำฟรี อย่างนั้นเหรอคะครอบครัวพวกคุณเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ ฉันฟังมาตั้งแต่ต้นยังสนุกสนุกพอมาถึงคำนี้ ถ้าเป็นคนอื่นด่ามันยังไม่เท่าไหร่ นี่มันเป็นน้องเขา ตอนเล็กๆเวลาพ่อแม่มึงไปทำมาหาแดก พี่สาวก็เลี้ยงมึงไม่ใช่เหรอ พี่สาวทั้งสองคนที่มึงเคยด่าว่าว่าเขาล่านเขานั่นเขานี่เนี่ยเขาเลี้ยงมึงทั้งคู่เลยนะ เขาเลี้ยงมึงทั้งคู่ และไอ้ไหลยามึงไม่สบายสาวพิธีก็พาไปหาหมอ ยามึงไม่มีเงินค่างวดรถมึงก็มาขอยืมเขา มาขอยืมเงินเขา แล้วยังมีอ้างบุญคุณว่ามึงเอาอุปกรณ์กูไปอุปกรณ์กูเป็นล้านนั่นนู่นนี่เงินเขาก็ไม่คืน วันนี้ด่าเขาร่าน ภูมิใจไหมตาชาญ ยายสมควรละภูมิใจไหม อย่างนี้จะให้คนทั้งกกอกมองยังไงเอ๊ะลูกสาวบ้านนี้ลูกชายน้องมันด่าร่านหมด ลูกสาวบ้านนี้มันได้เชื้อร่านมาจากใครวะ คิดดูดีๆนะสมควรคิดดูดีๆ